มาลูกเนี้ย
ทำไปทำไมไม่ให้เสีย
นะครับก็แบบนี้นะครับ
ถ้าบอกปล่อยมันก็ปล่อย
เล่นฝั่งพี่แว่นพี่เอก เล่นไป 2,000 เองพี่
กีฬาพร้อม
2,000 ก็เงินนะ
<laughs> เล่นมา3 เซตแล้วเนี่ยยังไม่เข้าฝั่งไหนเลยพี่
10-10ได้แต้ม
เตะออกทำไมวะก็เตะก็เตะกลัวบล็อกทำไมไม่เตะใส่บล็อกฝั่งบล็อกไปเลยวะ เตะก็กลัวแต่บล็อก ครับตอนนี้ใช่ ออฟบางพีนะครับ ตอนนี้นำอยู่11-10นะครับผมบางพีเสิร์ฟ แจ็ค เสิร์ฟนะครับ
กีฬา 11-10
11-10นะครับผม ก็3-3นะครับ
เนี่ยใส่ไป
ใช่พี่เอกตะกร้อมัน กลัวบล็อกไงพี่เตะ จะเตะหนีไงพี่แล้วเตะเสียเองไงพี่ ก็มัน จริงๆตัวเองเตะก็สูงไงแต่ว่า เตะเหมือนไม่มั่นใจนะพี่ แต่ผมดีจะตาย
กีฬาพร้อม 12-10
12-10พี่
เดียว
เนี่ย เตะถ้าเตะ ก็ไป กลัวแต่บล็อก ระแวงบล็อก เอาบล็อกเอาตะกร้อนะ
มีแต่ติดบล็อกไปเลย
น่าจะสู้ไม่ได้แล้วพี่เอก ฝั่งนู้นเสิร์ฟไม่กินอ่ะพี่ เตะตัวเตะก็เตะเสียเองพี่ ออฟ ดีกว่าเยอะเลยฝั่ง
นักกีฬาพร้อม
บล็อกดีด้วย
แต้ม12-10เสียครับ
อุตส่าห์ไล่ขึ้นมา10 เท่าปล่อยเข้าไปอีก2 แต้ม
ไล่มา เสมอหน่อย
นักกีฬาพร้อม แต้ม10-12
แต้มนะแต้มนะ แต้มนะ
ได้แต้ม
อ่ะไล่ขึ้นมาแล้วพี่ ตั้งแต่ดูตะกร้อมามีเหลี่ยมนี่แหละสูสีสุดละเหลี่ยม พี่เอกแต้ม11-12ไปกับพี่แว่นด้วยไหมเนี่ยผมมา 2,000 เนี่ยไปด้วยเท่าไหร่ พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์กัน
แล้วก็15ไม่ดิวนะครับ นักกีฬาพร้อม
สวัสดีพี่เน่งครับ
แต้ม 11-12
ใช่พี่มันเตะไม่ตะกร้อเตะไม่หนีบล็อกไม่อะไรเลยเตะท่าเดียวเตะตรงท่าเดียว
มีแรงว่าอ๋อมีแรงว่าเขาบอกไม่มีแรง มีแรงว่า เอาลูกหยอดนะ ป๋าแล้วเอาลูกเนี้ย
เดี๋ยวนี้ฮอตนะพี่มังกรเดี๋ยวนี้ โอ้โห
มันแรงมัน ไปน้ำไปน้ำกันมาเป็น
ไอ้เข้มไม่เตะได้ไหมไอ้เข้ม
นักกีฬาพร้อม แต้ม12
ได้12 เท่าผมแบ่งให้200พี่ <laughs> ไม่แบ่งเยอะ ยากพี่คงจะยากแล้วล่ะ บล็อกหนา มาก บล็อกหนาเปิ๊กเลย อยู่ไม่ได้แล้วไปต่อฝั่งนู้นไปต่อ2เขาให้ลอง1,000อะ
นักกีฬา แต้ม13-11ได้แต้ม
ตะกร้อเล่นแบบอื่นๆนะ เอามาพี่เจ้าไหม เอามาแล้ว เอามาเป็นเคส ใช่พี่แล้วก็มันไม่งั้นก็เตะยัดก็ได้เหมือนก็แย่เตะ แต้มเดียวพี่14-11อุตส่าห์เบียดขึ้นมาแล้วก็
นักกีฬาพร้อม ตะกร้อแต้มเดียว 14-11
เล่นฝั่งไหนก็ไม่เข้าเว้ยวันนี้แม่ง โดนทุกเหลี่ยมกู
เปลี่ยนส่งครับ
โอ้พี่จะเตะ เอาพี่เอก อ๋อพี่เอกจะ ถ่ายพี่เอกจะแชร์ให้ผมถ่ายต่อเหรอ
โอ้ห้ามพ้นแล้วว่าฮันนี่ เฮ้ยมงเชียร์มาเกมแล้ว เอาเลยกลับไปเอา
แต้ม11-14ครับ
ต้อง มีเลยบล็อกเลยต้อง เอาที่เดียวเลยต้อง บล็อกเดียวเลย
นักกีฬาพร้อมแต้ม 11-14
ไปครับ จะปิดครับผม
เปลี่ยนส่งครับ
ต่อเท่าไหร่ ต่อเท่าไหร่ ยอมแล้วเจ็ดน้องลูกพี่ยอมแล้ว ผมลองผมต่อ ต่อเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย ผมไป200แปด
นักกีฬาพร้อม
เอากับที่พี่คนเดียว
ตะกร้อแต้มเดียว 14-11
พี่เยอะพี่ยอมแล้ว เรียบร้อยแล้วสิพี่บล็อกเต็มแล้ว บอก
เกมครับ เรียบร้อย
เกม
รีบเลยรีบจ่ายเลยจับเลยจ่ายเลย200ไม่ จ่ายมาเลย200
ที่บ้านหน่อยเนาะ 2,100 น่าจะเป็น พี่อ้นนะครับพี่อ้นโชคชัยสี่กับเดี่ยวกับค่ายคาแคร์พี่ เพราะว่าคู่แชมป์กับออสดับเพลิงน่าจะยกเลิกพี่ เพราะว่าเขาบอกว่าสนามมันลื่นก็เลยยกเลิกไปฝนมันมีฝนมาพี่ น่าจะเป็นอ้นพี่อ้นโชคชัยสี่กับค่ายคาแคร์พี่ เดี๋ยว ไม่พี่ ไม่น่า เดี๋ยวผมตัดคลิปนะพี่เดี๋ยวถ้ามีคู่ต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายให้